ไอ้ทีู่้ชมเนาะนี่เ้าเจ้ามาพันมาอุดอรเท่าใดล่ละเนี่ต้องได้มานี่แหละเวยียดน้ำข้าวเวียดน้ำข้าวน,นี้อันนี้ผักก็ได้ละมากินอาหารเวียดน้ำ แบบซิวๆแบบธรรมดาธรรมดาแซ่บๆขึ้นบ้านเนาะนี่น่ะเหยียดน้ำห้าอุดรด,ดูใกล้ๆมหาชัยราชพัฏเนี่ยโอ้ี่ขุ่บ่าเพิ่มมาดินพระบาทเห็นปะ วัดวัดเก้ากำลังกลับแล้วเนาะเดี๋ยว้ครับช่างบัสสวยกเลยว่พวันนี้มาสวยเลยเก็บมุกซึ่งแล้วคนยี่สิบบาทกลับแล้วเนาะออออันนี้ตามแยกวัดที่เข้าไป นีไปชนีกากไปชนีซีซุปข้างหน้านี่จะเป็นท่านอาหารเวียดนามพี่สนอาหารข้าวเปียกเ,เ,เ,เส้นท่านอาหารข้าวเปียกเส้นข้างหน้าย่อยกินดอกกินที่แทบตัวอาหารเวียดนามที่แทบตัววันนี้ผมจะมีป้ายงามมือใสจนอกภาษา กงทิ้งกงเช่าเวียดนามเช่ามีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เด้อว,วันธรรมดาจะโบมีมีแต่ตอนเช้าเนาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ตอนเช้าได้แต่หกโมงคุณจุนฮอด พอดเกาโูงเพลงก็ษาเวเหยียดน้มแล้วมีละเพลงเวียดนามนะโบไดลละเมดิกระซิบออกมาละเมดิกระซิกับโพดเลยเนาะ lúc tôi sẽ lúc tôi sẽ khao niêu Việt Nam, lúc tôi sẽ khao niêu Việt Nam, và là mì chok, phao, như niêu Việt Nam, pha cay. 明年。 มนนีห้านที่ที่อย่างว่อาจบอกอนนีปิงซีนปิงซีนเวียดนามปิงซีนเวียดนามอ,มนามอันนี้ที่านนการเนาะ พิกาเวียนน้ำิกาเวียน้ำ ยอชื่นใจย่อต่างอันนี้จะเป็นกาแฟกาแฟเวียดนามีเวียดนามก็หว,ว,วังว่าเพลงเวียดนามคนโบรามือดิกระติบ ตีบอลโมริมกาสิดอกเป็นห่วงยิ่ย่าเราเปนมีดีกาสิบอกอกาแฟียดนามแบบเขาเฮดแบบดั้งเดิมได้ยอดเขาแบบนี้บอก,กรรเจ้าก่อนสิ่งผงผงผ้าสมัยสมัยนี้มีหอยตาเวียดนามงามหลายสวยมากสวยมากเจ <c oughs> ้าเป็นคนสาวเวียดนามแท้บอกแก่ละเจ้า <c oughs> แปลว่าปิดสัญชาติไทยแล้วมอลหมออมานอยู่นานแล้วนเนาะงามหลายเสือ้อเจ้างามและเจ้าหนุน่มเนาะสุดเหยียดนามด้่นเนา,า,เาะสายเบิ้งไฟเบิ้อมืาอนี่เป็นวางงานหนึ่งงานไม่ได้ใหญ่ถึงกวน กานพันสวยงามใส่ใส่สุดในนามอันนี้เจ้าอันนี้หมวกไม่คือบ่มีกุก๊กอันนี้เรียกว่าเหมือนค่ะเหมืนหอนวะใช่ถ้าเ,ออเป็นงอกจะเป็นแบบนหนคะ่ะแบบนึงห่างนอกใช่อันนี้ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์เลยขอใส่หน,น้ากากงามไหลายเจ้างามไหลายในแต<ช>่ละมือเป็นประชาสัมพันธ์ที่นี่มาเที่ยวกันนะคะดีไลดีหลายเจ้า แล้วก็วันสงการเราจะเปิดขายวันที่14 15 16 17แล้ว13 16ค่ะเพิ่มเวลาด้วยใช่ค่ะจะเพิ่มสงการค่ะมาเที่ยวกันนะคะอาหารเวียดนามเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่6โมงเช้าถึงบ่ายหนึ่งนะคะถึงบ่าึ่ะจนบ่ายหนึ่งค่ะหรือจนกว่าของจะหมดอาจจะหมดประมาณเที่ยงตอนเย็นไม่มีตอนเย็นไม่มีค่ะโอเคโอ้นารเลยขอบคุณค่ะขอบใจขอบใจดีการุ้ยค่ะ พิการคนก้าวห้ท้ำแนะนำโฆษณาต่างๆเนาะานต่างๆอันนี้เป็นข้ารสช่องรสช่องกะทิสดโอ้กะไอติมไอติมก็ทีิสดรสช่องสิงคโปร์โ LIKE อ้รสช่องสิงคโปร์นี่อยู่ที่เมตตามาโอ้ยผมมักขนาดแล้วสมัยผมดิกๆนะรสช่องสิงคโปร์ตอนนี้ตอนนี้ทานไม่ได้เพราะฟันไม่มีแล้วไม่ เออสิงคโปร์นี่มันเหนียวนิดหน่อยไม่เหมือนรสช่องนี่มันเจ็บผมทานได้รสช่องนะแต่สิงคโปร์มันจะอาจจะเหนียวไม่ไม่อันนี้ดูดเลยนใช่หรอดูดดูดเลยค่ะเดิอแล้วกลับมาดูดสีค่ะค้าค้าขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ชุดเท้าเหยียดนาวนี่แหลมคนมีสินค้าพันคน นีนจุดเช่นจุดพอยเพ่นคนอยากทายฮู้ทายอย่างว่าไทยจะได้คนกายกรอเอาของอาหารตด้